สวัสดีครับ ผมนาย JAKKAPAT BUATHONGTANAKARN นะครับ วันนี้จะมา อธิบาย โจทย์ assignment graph 1 นะครับ ข้อที่ 3 นะครับ ก็คือ จากโจทย์มันบอกว่า กราฟรูปหนึ่งประกอบไปด้วย v v นี่คือ vertex และ e คือ edge จงตรวจสอบว่ากราฟนี้มีวังวน cycle ในกราฟหรือไม่ ข้อมูลนำเข้าบรรทัดแรกจำนวนเต็ม n แทนจำนวน vertex ในกราฟโดย n ต้องมากกว่าเท่ากับ 1 และน้อยกว่าเท่ากับ 1,000 บรรทัดถัดไปแต่ละบรรทัดรายการ edge ในกราฟประกอบด้วย PQRS ไปจนถึง 0 โดยที่ P แทน vertex ต้นทางและ QRS แทนรายการ vertex ที่มี edge มาจาก P คั่นด้วยช่องว่าง ตามด้วย 0 ก็คือ 0 คือตัวสุดท้าย หมายถึงสิ้นสุดรายการ edge โดยที่ PQRS นั้นมีค่าระหว่าง 1 ถึง 1,000 แล้วก็ output ข้อมูลส่งออกให้แสดงเป็น 1 หากกราฟนี้มีวังวน นอกจากนั้นให้แสดง 0 ก็คือถ้ากราฟนี้ไม่มีวังวนก็ให้แสดง 0 นะครับ ก็ ง่ายๆก็คือโจทย์นี้สรุปง่ายๆก็คือว่าให้ตรวจสอบว่า กราฟที่เราให้มาเนี่ยมีวังวนหรือเปล่า ถ้ามีก็ให้แสดง 1 ไม่มีให้แสดง 0 จบ ก็ตัวอย่างข้อมูลนำเข้าก็อันนี้นะ บรรทัดแรกก็คือจำนวนเต็ม n นะครับ อันนี้เขาก็ให้ n เท่ากับ 6 ก็มี 1 1 2 3 4 5 6 เนาะ แล้วก็ตัวแรกก็คือ p นะ ตัวแรกคือ p ที่เหลือก็ q r s ไปเรื่อย แล้วก็สุดท้ายก็จบด้วย 0 หมายถึงสิ้นสุดรายการ edge แล้ว ตัวอย่างข้อมูลส่งออกอันนี้ก็คือ ในเนี้ยตัวอย่างข้อมูลนำเข้าเนี้ยกราฟนี้เป็นวังวน เพราะว่า output แสดงมาเป็น 1 นะครับ ต่อมาก็มาดูโค้ดเนาะ อันนี้คือตัวโค้ดนะครับ ก็มาเริ่มจากตรงที่แรกเลยนะ ตรง นี้นะครับ ก็จะ ตัวนี้คือจะเอาไว้กำหนดค่าคงที่ ที่เป็นขนาดสูงสุดของจำนวนโหนดนะครับ โดยอันเนี้ยกำหนดได้มากสุดก็คือ 1,000 ก็คือตามโจทย์เนาะ ก็คือนี่ 1,000 ก็เลย กำหนดไว้เป็น 1,000 เนาะ ต่อมาตรงนี้นะครับ บรรทัดต่อมาใช้สำหรับเก็บกราฟในรูปแบบของ adjacency list บรรทัดนี้เนาะ แล้วก็ต่อมาอันนี้ก็คือบรรทัดต่อมาก็จะเป็นตัวแปรที่ใช้บันทึกไว้ว่า แต่ละจุดในกราฟเนี่ยถูกเยี่ยมชมไปแล้วหรือยัง ถ้าสมมุติเยี่ยมชมไปแล้วก็จะเป็น true นะครับ แต่ถ้ายังไม่เยี่ยมชมก็จะเป็น false ต่อมาฟังก์ชันต่อมานะครับ ก็คือตรงนี้ถึง ตรงนี้นะครับ จะเป็นฟังก์ชัน DFS หรือ Depth First Search นะครับ โดยการทำงานของมันเนี่ย ก็คือเริ่มต้นนะ เราจะ เริ่มต้นที่ node แรกก่อนนะ แล้วทำการตั้งค่า node นั้นอะเป็น true node แรกเป็น true เพื่อบ่งบอกว่าได้เยี่ยมชมจุดนี้ไปแล้วนะครับ ต่อมาก็จะเดินทางไปยัง neighbor ของจุด node โดยผ่านการวน loop ในกราฟ node นะครับ ก็คือตรงนี้เนาะ loop เนี่ย for นะครับ ก็คือ ตรงนี้ก็จะเป็น loop ที่เอาไว้เช็คว่า ไปเยี่ยมชมเพื่อนบ้านหรือยังเนาะ คือถ้าสมมติยังไม่ถูกเยี่ยมนะ สมมติตรงนี้อะยังไม่ถูกเยี่ยมนะ ถ้าเพื่อนบ้านยังไม่ถูกเยี่ยมเนี่ย จะทำการใช้เรียกใช้ depth first search อีกครั้งนะครับ โดยส่ง node เป็น parent <coughs> ต่อมานะ ถ้าเจอเพื่อนบ้านที่ถูกเยี่ยมชมแล้วนะครับ และไม่ใช่ parent ของ node นั่นหมายความว่า มันจะแสดงคืนค่า true นะครับ หรือก็คือเจอวงจร ถ้างงก็คือ แป๊บนึงครับ เจอก็คือว่าตรงเนี้ยเอาไว้ใช้เช็คว่าถูกเยี่ยมชมหรือยังนะครับ ตรงนี้เนาะ คือเพื่อนบ้านถูกเยี่ยมชมหรือยัง คือถ้าสมมติถูกเยี่ยมชมแล้วเนี่ย ถ้าเจอเพื่อนบ้านที่ถูกเยี่ยมชมแล้ว และไม่ใช่ parent ของ node เนี่ย จะสรุปได้ว่าเป็น cycle หรือคือเป็นวังวนนะ ก็จะคืนค่า true กลับมานะครับ คือตรงนี้นะ แต่ถ้าสมมุติไปเยี่ยมแล้วผ่านไปโดยไม่เจอวงจรนะครับ ไม่เจอวังวนก็จะคืนค่า false กลับมานั่นเองนะครับ คือตรงนี้เนาะ ต่อมาส่วนที่ 3 ส่วนของฟังก์ชัน main นะครับ ตรงนี้เนี่ย ก็เป็นตัวนี้ก็ปกติเนาะ cin ก็ใส่ค่า input เข้าไป n ก็คือจุดจำนวนจุดในกราฟนะครับ ก็คือในโจทย์ก็คือ 6 เนาะ ต่อมานะครับ <coughs> ต่อมาตรงนี้เนี่ยจึ๊บโอเค ตรงนี้นะจะเป็น loop สำหรับอ่านข้อมูลการเชื่อมต่อของ edge ระหว่างจุดต่างๆในกราฟนะครับ ก็คือว่าสำหรับทุกจุด P เนี่ยจะมีการอ่านค่าของเพื่อนบ้าน Q นะครับ จนกระทั่งพบค่า 0 ซึ่งหมายความว่าไม่มีเพื่อนบ้านอีกต่อไปแล้วก็คือตามโจทย์นะครับ ตามโจทย์ก็คือเนี่ย P นะครับ แล้วก็ Q ไปเรื่อยจนถึง 0 0 ก็คือเนี่ยตามด้วย 0หมายถึงสิ้นสุดรายการ edge ก็คือไม่มีเพื่อนบ้านต่อไปแล้วนะครับ ก็ <coughs> ตามโจทย์เลยนะครับ ประมาณนี้ครับ ต่อมา ก็นี่นะครับ จึ๊บ loop นี้ก็จะเป็นแสดง จะเริ่มต้นทำการค้นหาวังวนในกราฟนะครับ เริ่มต้นจากทุกจุดในกราฟนะ i จาก 1 ถึง n นะครับ ถ้าจุดนั้นยังไม่เคยถูกเยี่ยมชมเนี่ย ก็คือไม่ถูกเยี่ยมชมก็คือนี่นะครับ ตรงนี้เนาะ จะทำการเรียกฟังก์ชัน depth first search dfs i ลบ1เข้ามานะครับ เพื่อเริ่มต้นการค้นหาวงจรจากจุด i โดยส่งค่าลบ1เป็น parent ของจุดแรกก็คือตรงนี้นะครับ ถ้าพบวงจรนะ ถ้าพบวังวนเนี่ย ก็จะคืนค่า true จาก depth first search นะ และจะแสดง 1 ออกมา output เป็น 1 ออกมานะ ในตรงนี้เนาะ นี่ตรงนี้นะครับ ก็จะแสดง 1 ออกมา แต่ถ้าไม่เจอก็จะแสดงเป็น 0 เนาะ ตรง output ก็จะแสดงเป็น 0 นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไปลองดูผลรันกันนะครับ ตัวอย่างข้อมูลนำเข้านะ บรรทัดแรกก็เป็นจำนวน vertex นะครับ ก็คือ 6 แล้วก็ไป 1 2 3 0 2 1 4 0 ก็ 3 1 4 0 4 2 3 5 0 5 4 6 0 แล้วก็บรรทัดสุดท้าย 6 5 0 นะครับ โอเคครับ ก็ output ออกมาก็เป็น 1 นะครับ แสดงว่าไอตัวกราฟนี้เนี่ย มีวังวนหรือ cycle นั่นเองนะครับ หรือถ้าสมมุติเป็นกราฟอื่นเนี่ย ถ้าสมมติเรา input ค่าอื่นแล้วถ้ามันออกมาเป็น0ก็คือกราฟนี้จะไม่มีวังวนนะครับ ขอบคุณมากครับ แค่นี้ครับ